ไปติดตามมหกรรมไหลเรือไฟกันครับ รองนายกรัฐมนตรีนะครับและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานเปิดงานมหกรรมไหลเรือไฟนครพนมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่มีเรือไฟยักษ์ สิบเอ็ด ลำส่องสว่างตระการตากลางลำแม่น้ำโขงครับ ที่ลานพนมนาคาเขตเทศบาลเมืองนครพนมนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานเปิดงานพร้อมด้วยนางมนนางมนพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทยนายโรเบิร์ตเอฟโกเดก เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยนายแก้วลันดอนจันทปานีเจ้าเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนสปป.ลาว นางรณิดาเหลืองทิติสกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมหัวหน้าส่วนราชการประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้าร่วมพิธี โดยที่นั่งริมฝั่งโขงนะครับได้ถูกจับจองอย่างเนืองแน่นเพื่อรับชมความสวยงามของเรือไฟจาก สิบสอง อำเภอที่ถูกรังสรรค์จากศิลปินเรือไฟจากภูมิปัญญาวัฒนธรรมไทยออกมาเป็นลวดลายวิจิตรการตา
ประเพณีไหลเรือไฟค่ะ เป็นประเพณีเก่าแก่และสำคัญของจังหวัดนครพนม ซึ่งสืบทอดมาแต่โบราณ จัดในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด ซึ่งเป็นวันออกพรรษา โดยมีความเชื่อว่าเป็นการบูชารอยพระพุทธบาท ที่ประทับไว้ริมฝั่งแม่น้ำโขง รวมทั้งความเชื่อเกี่ยวกับการบูชาพญานาค การสำนึกถึงพระคุณของพระแม่คงคาการขอขมาลาโทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในแม่น้ำ เพื่อปกปักรักษาบ้านเมือง และประชาชนให้มีความสงบสุขและเจริญรุ่งเรือง การจัดงานประเพณีไหลเรือไฟจังหวัดนครพนม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดขึ้นระหว่างวันที่ แปด จนถึง สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขง และบริเวณศาลากลางจังหวัดนครพนมค่ะ
โดยท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่าการจัดงานในปีนี้มีความสำคัญในการฟื้นฟูและกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดนครพนมและภาพรวมของประเทศเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวส่งผลทำให้เกิดการหมุนเวียนและกระจายรายได้ไปสู่ประชาชนในพื้นที่การไหลเรือไฟโบราณและการไหลเรือไฟได้มีการพัฒนาขึ้นมาเป็นลำดับโดยศิลปินเรือไฟและพี่น้องชาวจังหวัดนครพนม ได้มีการออกแบบลวดลายและมีการประดับตกแต่งดวงไฟเป็นหมื่นๆดวงแสนวิจิตรงดงามตระการตาและมีความหมายมากยิ่งขึ้นครับ